แถมแถมแถมอร่อยอร่อย by เชฟโรดสปาเกตตี้โบโลเนสเพื่อนๆเปิดหม้อแล้วไม่เจอข้าวสุกเปิดข้าวสุกแล้วเจอสปาเกตตี้เพื่อนๆซอสโบโลเนสนะครับเป็นวันนี้จะเป็น beef sauce นะครับเพื่อนๆเนาะ เส้นสปาเกตตี้เราได้ที่แล้วนะครับ อร่อยอร่อย by เชฟโรดพาเพื่อนๆมาจัดจานมาเสิร์ฟพร้อมๆกันนะครับมาเสิร์ฟสปาเกตตี้กันครับเราก็จะม้วนเส้นแบบนี้นะครับม้วนเส้นให้เขาขึ้นมาโจโก้ให้เขาขึ้นมาโจโก้มันจะเวลาราดซอสแล้วมันจะสวยนะครับเพื่อนๆเนาะ ให้เขาขึ้นมาโจโก้แบบนี้นะครับเพื่อน เราจะจัดวางเขาเศษเนี่ยเศษหนึ่งเศษ3/4นะครับเศษ3เหลือเลขเศษส่วนหนึ่งก็สำหรับน้ำซอสไหลลงมานะครับในจานเนาะ แล้วก็จะวางโหระพาที่เราไปเก็บแบบข้างรั้วมาเนาะเนี่ยครับสวยไหมครับ มาทานมาพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ มาทานด้วยกันครับเพื่อนๆนี่สปาเกตตี้โบโลเนสอร่อยอร่อย by เชฟโรด น่าทานไหมครับเพื่อนๆมาทานด้วยกันมาเร็วๆเพื่อนๆคนไหนมาเร็วก็ได้ทานนะคนไหนมาช้าก็ได้ทานอยู่ดี <laughs> แล้วอร่อยแล้วอร่อย by เชฟโรด คำแรกนะครับลงท้องครับเพื่อนๆลงไปแล้วนะครับสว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 บไปอร่อยจุงเบยแซ่บเวอร์วังกะละมังกูเพื่อนๆจ้าว้ายโหระพาเข้าไปค่ะเพื่อนค่ะอร่อยแซ่บเวอร์วังกะละมังกูนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่อยากจะเซดนะคะเพื่อนค่ะ เซเอาลงไปค่ะมาลงไปค่ะลงไปค่ะลงไปในท้องนะคะลงไปในปากก่อนนะคะลงปากก่อนค่อยถึงท้องนะคะเพื่อนค่ะสวบลงไปค่ะเนี่ยค่ะ อร่อยอร่อยพาเชฟโรดพาสวบค่ะเป๊กเด็ดตีนะคะเพื่อนค่ะอร่อยแซ่บเวอร์วังกะละมังคุนะคะเพื่อนค่ะ นี่ค่ะม้วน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 เส้นนะคะเหมือนเราเวลาเรากินขนมจีนอะไรประมาณนั้นนะคะบาดเซมเซมนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะเข้าไปเลยค่ะ อร่อยแซ่บเวอร์วังกะละมังคุนะคะเพื่อนค่ะ ไม่ต้องถามนะคะคนไหนไม่อร่อยนะคนไหนไม่อร่อยไม่อร่อยนะคะปรึกษาแพทย์ด่วนเลยค่ะเพราะว่าคุณมีเริ่มมีปัญหาเรื่องกับสุขภาพการรับรู้เกี่ยวกับ รสชาติแน่นอนคุณต้องมีปัญหาแน่นอนเลยนะคะเพื่อนค่ะ กินกับรสชาติเนี่ยคุณต้องมีปัญหาแน่นอนเลยค่ะคุณอาจจะติดเชื้อบางชนิดที่คล้ายๆกับเชื้อโควิดก็ได้นะคะเพื่อนค่ะซึ่งอาจจะเป็นเชื้อมาใหม่นะคะเพื่อนค่ะแล้วอร่อยบายเชฟเราให้คุณไปพบแพทย์ด่วนนะคะถ้าคุณไม่อร่อยค่ะอร่อยซดหัวไปค่ะซดหัวไปค่ะ ส่วนเข้าไปค่ะส่วนเข้าไปนะคะส่วนเข้าไปแต่ไม่ให้บอกให้ส่วนเข้าไปแหมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละส่วนเข้าไปนั่นแหละ ส่วนเข้าไปนะคะเพื่อนค่ะ เนี่ยค่ะส่วนเข้าไปเช็ดปากหน่อยค่ะมันสกปรกอ่ะมันเลอะรุงรังอ่ะ เช็ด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 ค่ะม้วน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 ค่ะเข้าปากนะคะเข้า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 ค่ะม้วนม้วนม้วนเขาเอาโหระพาใส่ด้วยนะมันจะได้หอมนะคะเพื่อนค่ะโหระพาหรือว่าผัก อะไรนะบ้านที่ภาคอีสานเขาเรียกผักอะไรผักโหระ เขาไม่เรียกโหระพานะบัวระพาเหรอประมาณนั้นเลยครับเพื่อนเนาะบัวระพา ภาษาภาคกลางก็จะเรียกว่าโหระพานะครับเพื่อนค่ะ นี่ค่ะอร่อยกินเขาจะแบบ smell good นะคะโหระพากินเขาจะเป็น คล้ายๆกับ herb ของ มันจะมีสปาเกตตี้ซอสด้วยนะไม่ใช่ โหระพา ซอสด้วยนะครับเพื่อนๆค่ะเป็นซอสของสปาเกตตี้ค่ะ จะปั่นปั่นปั่นกับงากับงาก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นถั่วกับถั่วนะครับ กับน้ำมัน olive oil นะครับ นั่นแหละค่ะแค่นั้นก็จะเป็นซอสเขาแล้วนะเราก็จะไปตั้งกระทะนะครับปรุงรสตามชอบแล้วก็มาราด เส้นสปาเกตตี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้ sweet basil นะคะเพื่อนๆขาใบโหระพาเขาจะเรียกว่า sweet basil โอเคนะคะเพื่อนๆขาเคล็ดลับเล็กน้อยจากคอยการศึกษาภาษากับร้อยๆนะคะ <laughs> ได้วันละคำค่ะโอ้ยสดหัวค่ะ โอ้ my god อร่อยแซ่บเวอร์วังกระมัง